อืม สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พาทัวร์จะพาเอาขยะไปทิ้ง นี่ ที่เดนมาร์กมีแต่รถแบบนี้นะ ที่เอาขยะไปทิ้ง มีแต่แบบนี้ อืม แต่เขาก็จะใส่ตรง นี่อย่างนี้ นี่ เขามีแต่กระบะแบบนี้ไม่ไม่มีรถกระบะ แล้วรถเก๋งส่วนใหญ่ก็จะมีที่ที่เกี่ยวตรงนี้ เหมือนที่เราเกี่ยวรถรถนอนนั่นแหละ campingvogn นั่นแหละ รถนอน อืม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ กระบะของเขาอย่างนี้ วันนี้จะพาไปทิ้งขยะดูว่าที่ทิ้งขยะของต่างแดนเขาทิ้งกันแบบไหนนะทุกคนนะ อืม เดี๋ยวเราสักครู่จ้า นี่จ้าทางที่จะไป ทิ้งขยะ นี่สวยไหมทุกคน นี่โอ้โอ้โอ้เอ้ย ไม่ อุ้ย เดี๋ยวเราไปทิ้งขยะด้วยกันนะ อืม อืมบรรยากาศ ไม่มีอะไรมาก มีแต่ทุ่งหญ้า ปีนี้เขาน่าจะไม่ปลูกดอกสี สีเหลืองนะ แบบนี้เถอะรับ รับ ไอ้ blomster แล้วไอ้ ไอ้อ้อยอ้อยอ้อยรับรับ
Er det ramsløg?
ยะอร่อย Hvorfor i i år har ikke har øh, rap øh, øh, den er
Nå, rasp.
Graf นะครับ den er gul farve.
Rasp. Ja.
Ja. Hvad? Sig igen.
Rasp.
Græs. โอเค ภาษาเขาดีแหละแต่เราออกเสียงไม่ถูก นี่มันก็อยู่ใกล้ๆบ้านเด้อ ติ๊ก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  อืม ทางไม่ไกลหรอกจากเพื่อนๆอืม ก็ให้ชมบรรยากาศไปด้วย แล้วก็จะบรรยายไปด้วยแล้วกันเนาะว่า ยังไง เขาจะแบบ แบบคือดีอ่ะเป็นสัดส่วน สัดส่วนอย่างอย่าง จัดเป็นสัดเป็นส่วน ไม่ว่าจะเป็นถ่านไฟฉายเครื่องใช้ไฟฟ้าสายไฟ อุ้ยอุ้ย อ๋อ อ๋อนึกว่าตัวเองถ่าย โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะไม่ไม่นะ อืม ที่เราทิ้งขยะเนี่ยมันจะเป็นแบบระบบดี ระบบการจัดการเขาดีอ่ะ ขยะก็ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะ สามารถเอาไปทำ ไอ้เชื้อเพลิงได้ แล้วทีนี้ ไอเห็นไหมทาง เทศสวีเดนเขาขาดแคลนขยะเพื่อจะเอาไปทำ ไปทำเชื้อเพลิง อันนี้เขาจัดแจงอย่างดี พวกกล่องก็คือกล่อง เดี๋ยวทุกคนจะดูว่า อืม ต้นไม้ก็คือต้นไม้กับดินก็มีที่ทิ้ง แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็พวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย อืม เราสามารถแยกเขาแยกให้เราหมดเลยว่าเราควรจะทิ้งอันไหน อืม แล้วก็พวกเก้าอี้เก่าๆ เป็นไม้ เป็นกระจก เป็นหน้าต่างเก่า เป็นประตูเก่าอะไรเนี้ยเขาเขา เป็น เครื่องใช้เก่า อะไรอย่างเงี้ย มัน เขาจัดให้แบบ อย่างดี ที่ถ่ายมาก็หยุด ก็ ขับมาประมาณสองนาทีแหละนะทุกคน อืม เนี่ย เดี๋ยวจะถึงแล้วข้างหน้า ป้ายข้างหน้านี่ก็ถึงแล้ว เนาะ เนี่ย ที่ทิ้ง อืม นี่เป็นทางเข้าดู ที่ทิ้งขยะเขียนป้ายยังหรูหรา นี่ นี่จ้ะทุกคน เนี่ย อืม เขาก็จะเขียนป้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอะไรเนี่ย ตามปุ้งตามป้ายอะไรเงี้ย เนี่ยทางนี้ก็เนี่ย เขาก็จะกระบงกระเบื้อง กระทงกระถางแตกอะไร เขาก็จะบอกระบุ ให้ทุกอย่าง อืม เป็นแก้ว เป็นพลาสติกอะไรเขาอันนี้ให้ ตรงนี้ดิน อืม ดินกับต้นหญ้าไอ้ใบไม้อย่างเงี้ย อืม แล้วก็จะมีข้างบนสายฟงสายไฟเขาจัดแจงให้แบบว่า อย่างดีอย่างดี อืม เราก็ขึ้นไปข้างบนกล่องลงกล่องลัง อืม พวกเก้าอี้ พวกโต๊ะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็จะมาทิ้งกันตรงเนี้ย เออ อืม กระทงกระทะ หม้อไฟฟ้า ไอ้หม้อกระทะอะไรเงี้ย พวกจักรยานจักรยาน พวก ขวด พวกอะไร พวกเหล็ก เออ เหล็กโซฟา กระทะ อะไรเงี้ย นี่เห็นไหม นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็เหล็ก เออ อันนั้นก็ฝั่งนู้นก็เชื้อเพลิง ลัง นี่ เขาจะจัดเราก็มาทิ้ง เราก็มาเต็มคันรถนี่ อันนี้ขั้นอันแรกพลาสติก นี่ พลาสติกของพาทัวร์ถุงหนึ่ง พลาสติกเราก็ทิ้งตรงนี้เลยเนี่ย นี่ อ่า ตรงนู้นลัง เราก็เอาลังไปทิ้งเนี่ย ลังที่เราอยู่นี่ ในรถเนี้ยลัง เฮ้เตี้ยแค่ อ่าอันนี้ก็เป็นรังอืม อืมเป็นรังเราก็เอาไปทิ้ง อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรังน่าจะไม่เห็นนู่นทางนู้นรังเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปหาก่อน ไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันเป็นของเอทางอำเภอเขาจัดเอที่ทิ้งให้เราอย่างดีอ่า น่าจะอืม เห็นไหม นู่นข้างล่างด้วยข้างบนด้วยไม่ใช่แต่เรานะทิ้งกันแบบ แบบทั้งวันน่ะอืม ทิ้งถ้าวันหยุดอย่างเงี้ยโหแถวยาวทุกคนแถวมา ยาว แทบจะไอ้นี่มันมีทิ้งแต่ละอำเภอมันมีอยู่หนึ่งที่ทุกอำเภอเขาจะมีสถานที่เป็นของอำเภอเลยจัดทิ้งที่ทิ้งอืม นู่นเขาก็มากันขึ้นมากันทิ้งกันเยอะแยะอืม อืมแล้วก็มีถุงพลาสติกไว้ให้เราต่างหาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปทิ้งก่อน ทุกคนเราต้องไปหาที่ทิ้ง เพราะว่าตรงนี้มันเต็มแล้วเราต้องไปทิ้งอีกที่แล้วก็ต้องย้อนขับรถย้อนกลับไป ดึงดึงอืม ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ทุกคน อืม ขึ้นไหมขึ้นไหม จอดตรงนี้ดูแถวยาวต้องรอคิวนะทุกคนขึ้นมาเนี่ยดู คนมาทิ้งกันเยอะแดดมันดี ทิ้งกันทั้งวันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขึ้นสองรอบนี้ เอา ทำไม นู่นน่ะมีคนต่อคิวอีกเดี๋ยวเราเอาเพราะว่าทิ้งทิ้งรังมันอยู่ตรงนี้ไงทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จ้าทุกคนทิ้งเสร็จแล้วก็กลับอืม ทางนี้ก็มีอีกโต๊ะเก้าอี้พลาสติกต่างๆส่วนที่เขาเก็บทางทางตามบ้าน เขาก็ไม่ได้ทิ้งตรงนี้นะ อืมเขาทิ้งอีกที่หนึ่งส่วนอีกด้านซ้ายของที่นี่ก็คือพวก ปูนซีเมนต์อะไรที่เขาทุบอืม แล้วที่สำคัญถ้าเกิดอันไหนที่เขาเก็บตามบ้านแล้ว ที่บ้านเราก็แยกขยะอยู่แล้วเนาะแก้วขวดพลาสติก สังกะสีอะไรเงี้ยพอกระป๋องอะไรต่างๆเงี้ยอืม อืมทีนี้ เออถ้า ถ้าสิ่งของตู้โซฟาโต๊ะเก้าอี้อะไรที่เรามันไม่ได้เสียหายอะไรเงี้ยเราอยากให้คนอื่นเอาไปใช้ต่อเราไปวางไว้หน้าบ้าน เขาก็บาง เราเห็นไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือว่าคนคนเดนมาร์กเองถ้าเขาเห็นแล้วมันเออมันสวยดีมันน่าเอาไป เขาก็จะหยิบได้เลยเขาจะไว้หน้าบ้านหน้าบ้าน หรือไม่ถ้าเกิดว่าเราไม่หยิบเขาก็จะมี อำเภอไปเก็บไปเก็บเลยพวกตู้พวกอะไรเขาก็จะเอาไปที่ร้านมือสองมืออะไรอย่างเงี้ยอืม มันก็จะเป็น มันจะดีอ่ะอืมมันดีอ่ะ เขาจะบอกโซนโซนเลยรู้รู้เลยหมู่บ้านเราอ่ะจะจะทุกวันอ่ะทุกวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยอืม เสื้อไอ เสื้อผ้าก็มีที่ที่ทิ้งแบบของกาชาดก็มีแล้วก็ที่ ที่เออของกากาชาดเราก็ไปไปไว้ได้เลยถ้าเราไม่ใส่อ่ะอันนี้เสื้อผ้าที่มันใส่ไม่ได้จริงๆเรามาทิ้งที่นี่ แต่ถ้าเสื้อผ้าที่ใช้ได้จริงๆเราก็เอาไปทิ้งที่ตู้ของกาชาดอืมเขาก็จะมีร้านกาชาดอีกทีหนึ่งนะทุกคนอืม อืม คลิปนี้พาทัวร์ก็แค่นี้ก่อนนะพาทุกคนมาทิ้งขยะแล้วก็แนะนำว่าการการ การจัดการระบบทิ้งขยะที่นี่มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันดีอ่ะอืมมันดีมัน มันสะดวกสบายสำหรับเราด้วยอืมเราสามารถเอาอะไรมาทิ้งได้ มากมายเลยถ้าเราอยากจะทิ้งอืมเขาก็จัดแจงตามให้เราทิ้งได้อย่างจัดแจง ที่ทิ้งของเราอย่างดีอืม งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์นะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ